สวัสดีครับ พบกับ kitjaDIY อีกครั้งครับ วันนี้ผมจะพามา ใส่ ติดตั้งการ์ด Wi-Fi นะครับ อันนี้เป็น PC ตั้งโต๊ะนะครับ โดยปกติ PC เนี่ย เขาจะมีสาย แลนนะครับ สาย network มาให้ นี่นะครับ อยู่ช่องนี้นะครับ แต่ว่าในกรณีที่เราต้องการจะ เอา PC เนี่ยไปใช้ในกรณีที่ไม่มีสาย network เนี่ย เราจะต้องซื้อการ์ด Wi-Fi มาใส่เพิ่มนะครับ วันนี้เราก็จะเลยมาติดตั้งการ์ด Wi-Fi กัน จุดสังเกตของเมนบอร์ดนะครับ ที่เราจะใส่การ์ด Wi-Fi นะครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ จะมี สล็อตอยู่นะครับร่องสล็อตอยู่สองฝั่ง ฝั่ง ยาวกับฝั่งสั้นนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ และเราต้องเลือกซื้อให้ให้ตรงกับร่องสล็อตที่เรามีอยู่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นแปด pin กับเท่าไหร่นะ ประมาณสิบพอ pin นั่นแหละประมาณนี้ครับช่องนี้ครับ เอ่อทีนี้เราก็จะมาดูว่า การ์ดในตรงร่องสล็อตเนี่ย มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงนี้เราก็ต้องถอดตัว แผ่นเหล็กตัวนี้ ออกเพื่อที่จะเอาแผ่นการ์ด Wi-Fi มาใส่นะครับ โอเค ทีนี้เรา เราก็จะมา แกะดูกันก่อนนะครับว่า สิ่งที่เราซื้อมา มันเป็นอย่างไรนะครับนี่ผมสั่งซื้อทางออนไลน์มานะครับ ราคาประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับ เป็นการ์ด Wi-Fi สามเสา นี่นะครับ นะครับมีเสามาให้สามเสา มีการ์ดมาให้ หนึ่งแผ่นนะครับ อันนี้คือเสาสามเสากับการ์ดนี่นะครับเห็นไหมครับ จับได้ไหมอ่านได้ โอเค นี่คือหน้าตาของการ์ดนะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้จะเป็น pin นี่ pin อันนี้เป็น pin กี่หก pin อ่าหกหก pin กับ สองสี่หกแปด สิบสิบสองประมาณสิบสองอ่าครับนี่นะครับเป็นสั้นกับยาวเนี่ยตรงนี้เรา จะเอาตรงนี้ ไปเสียบในร่องสล็อต นี้นะครับ นี่นะครับแต่ว่าก่อนอื่นเราต้องใส่ตัว ด้านข้างนี้ออกก่อนนะครับ อันนี้เขาต่อมาให้เรียบร้อยแล้วนี่อันนี้เป็นเสาไว้สำหรับต่อเสานะครับ โอเค เป็นโมเดล สี่เก้าหกห้า เอ จี เอ็น เอ็ม เอ็ม หนึ่ง นะครับ Wireless Wi-Fi Link นี่นะครับ โอเค นี่นะครับ หลังจากที่เราหักตัวแผ่นนี้ออกแล้วนะครับ เราก็เอาชิปนี่ แล้วก็การใส่เข้าไปนะครับ นี่เห็นไหมครับ วิธีการ แล้วเราก็กดเจ้าตัวสล็อต เจ้าตัวชิปเนี่ยให้มันตรงนะครับ นี่เปิดแฟลชซะหน่อย โอ้โห แฟลชมีก็ไม่เปิด นี่นะครับ เห็นไหมครับ ให้ร่องมันตรงกันนะครับ ให้มันตรง เราก็กดลงไปปกติธรรมดาตรงๆนะครับ ปุ๊บ อ่า อันนี้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นี่ก็ทำให้มันตรงกับรูที่ขันสกรูอยู่ เห็นไหมครับ ไม่รู้แต่แต่ว่าเขาไม่มีสกรูมาให้นะครับ ใช่ปกติมันจะมีสกรูขันอย่างนี้ล็อกไว้ เพื่อให้ตัวนี้มันหลุด นี่นะครับ กดสล็อตให้แน่นๆนะครับ โอเค อันนี้เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สล็อตใส่ไปแล้วการ์ดใส่ หาสกรูมาล็อกให้ซะหน่อย โอเคนะครับ นี่ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบกันดูนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการใส่เสาเข้าไปนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นเสา เสานี่มันสามารถที่จะหักได้นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ โอ้ย หนีบนิ้วระวังหนีบ โอ้โห แต่ว่าหมุน หมุนอาจจะหมุนเนี่ย เดี๋ยวต้องขออนุญาตขยับ PC นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าข้างหลังมันจะชน โอเค ลองใส่ตรงๆก่อน นี่นะครับ แล้วก็ใส่เสาเข้าไปหมุนตรงๆนี่เลยครับ เห็นไหมครับ โอเค อันนี้ก็จะให้มาสามเสานะครับ เสียงสัญญาณน่าจะชัดพอสมควร เราลองทดสอบกันดูนะครับ ขอใส่เสาก่อน โอเคครับ จากนั้นเราก็จะมาเปิดคอมพิวเตอร์ดูนะครับ นี่นะครับ โอ้โห งามไส้ละ มีทั้ง เยี่ยมเลยคอมพิวเตอร์ รอสักครู่ครับ นี่นะครับ โอเค อันนี้ผมไม่ได้ต่อ ไม่ได้ต่อสายแลนนะครับ อันนี้ต่อเป็น Wi-Fi นี่ครับ อินเทอร์เน็ต ว่าอินเทอร์เน็ตไม่มีการเชื่อมต่อ ไม่ได้ต่อ Wi-Fi นะครับ เข้าไปแล้วนี่นี่ นี่นะครับ แล้วก็เข้าไปตรวจจับ เพื่อที่จะให้มันมองหาตัว Wireless Network นะครับ Connect to available wireless network นี่นะครับ บอกให้โชว์ดิ มีไหม ชื่อนี่นะครับ ตัว Network มาแล้วนะครับ ของเราลอง ห้าจี เป็นไง นี่ ห้าจี แล้วก็ Connect เลยครับ ปึ๊บเข้าไป อันนี้เราก็จะต้องใส่ password เข้าไปนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ password password อะไรนะเบอร์โทรศัพท์ หนึ่งเก้าเจ็ดห้าสองห้าหนึ่งแปด นี่นะครับ แล้วก็จัดการ next ไปนะครับ ตึบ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 โอเค นี่นะครับ เป็นอันว่า Wireless เราเชื่อมต่อไปแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวปิดไป นี่นะครับ เห็นไหมครับ สัญลักษณ์ของ Wireless มาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ นี่ตรงด้านล่างขวามือนี่นะครับ เห็นไหมครับ Connect มาแล้ว เราก็สามารถที่จะใช้ อินเทอร์เน็ตได้แล้วนะครับ นี่นะครับ ลองดู ปึ๊บ นี่มาแล้วครับ ใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ เพราะว่าเรามี Wireless แล้ว ก็เป็นอันว่าเราสามารถที่ติดตั้งตัวการ์ด Wi-Fi ได้นะครับ ก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ